เกษตรกรยุคใหม่ต้องไม่พลาด ปั๊มน้ำหอยโข่งไฟโซลาร์เซลล์ M-Tech นะครับ GTW 2650 24 สูบแรงม้าครับ ประหยัดพลังงานใช้งานได้ทั้งแบตเตอรี่และก็โซลาร์เซลล์ตอบโจทย์ทุกงานหนักในไร่ในสวนของท่านนะครับ ขอแนะนำเลยครับท่านครับใหม่ล่าสุดที่ตอบโจทย์การใช้งานหนักในฟาร์ม หรือการเกษตรอย่างแท้จริงครับ ปั๊มน้ำหอยโข่งไฟโซลาร์เซลล์นะครับแบรนด์ M-Tech รุ่น GTW 265024 นะครับที่ได้รับการออกแบบ เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของเกษตรกรที่ต้องการประสิทธิภาพสูงในการสูบน้ำสำหรับน้ำจืดสามารถใช้งานได้อย่างทนทานและประหยัดพลังงานทั้งจากแบตเตอรี่และก็แผงโซลาร์เซลล์ครับท่านครับ จุดเด่นของปั๊มน้ำรุ่นนี้ก็คือ กำลังวัตต์ 650 วัตต์ครับพร้อมมอเตอร์ brushless นะครับที่ให้พลังสูบน้ำอย่างเต็มที่นะครับ อัตราการสูบสูงถึง 13,000 ลิตรต่อนาทีครับรองรับงานหนักได้ต่อเนื่อง ความสูงในการสูบถึง 10 เมตร และสามารถดูดน้ำลึกได้อีกลึกไปถึง 8 เมตรครับ ท่อส่งน้ำขนาด 2 นิ้วนะครับ เหมาะสำหรับการเกษตรนะครับ ระบบไฟฟ้า 20 โวลต์ DC ทำงานได้ด้วยแบตเตอรี่ 12 โวลต์และจำนวน 2 ลูก หรือแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 350 ถึง 410 วัตต์นะครับจำนวน 2 แผงนะครับ ทนทานทุกรูปแบบอากาศครับ ปั๊มยังทำงานได้ดีแม้ในวันที่ฝนตกหรือแดดออกนะครับ สเปคครบเครื่องตามความต้องการนะครับ เกษตรกรนะครับ ตามความต้องการของเกษตรกรนะครับกำลังไฟ 650 วัตต์ครับ แรงดันไฟฟ้า DC 24 โวลต์ Max Shock นะครับ 8 เมตร แล้วก็ Max Heat 10 เมตร แล้วก็ Qmax นะครับ 13,000 ลิตรต่อนาทีนะครับ ขนาดท่อน้ำออก 2 นิ้วครับท่านครับ ตัวปั๊มนี้ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อการใช้งานในสภาวะต่างๆของสภาพอากาศได้อย่างยอดเยี่ยม และการใช้งานพร้อมต่อการเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานทั้งจากแบตเตอรี่ แล้วก็โซลาร์เซลล์นะครับ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดูแลบ่อเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพคุ้มค่าและคุ้มราคาครับท่านครับสำหรับเกษตรกรหรือผู้ที่ต้องการสูบน้ำในพื้นที่กว้างและต่อเนื่องนะครับ M-Tech GTW 265024 คือคำตอบที่คุณต้องไม่พลาด คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ครับ